สายสปอร์ตห้ามพลาดรุ่นนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ท็อปสุดในรุ่นอีกแล้วนะคะ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้ตัวรถนะคะ ได้สีบรอนซ์เทาสภาพสวยกริบเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อย ไฟ daytime running light ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ครบเลย ตัดหมอกคู่หน้ามีให้เช่นเดียวกันกระจังด้านหน้าของเขาได้เป็นโครเมียมด้วยนะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กขอบ สิบหก รัดด้วยยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ดอกยางที่บอกเลยว่าเหลือลึกๆเนาะตัวกระจกข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับ Honda Lane Watch และไฟเลี้ยวให้ในตัว มือเปิดได้ Smart Entry นะคะ คันนี้ได้กุญแจ keyless มาดูออปชั่นคันนี้กันได้อะไรไปบ้างนะคะ คันนี้ได้เบาะหนังทั้งคันนะคะ ปรับไฟฟ้าเฉพาะคนขับสภาพสวยกริบพวงมาลัยแบบ multifunction เต็มระบบ สอง ฝั่งเลยมาพร้อม cruise control นะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะคันนี้นะคะ จอกลางได้สัมผัส touch screen มาพร้อมกล้องถอยกะระยะนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธ T-Link ได้ ได้แอร์ปรับออโต้ ได้เกียร์ออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าโหมด Econ มาให้แบบครบๆเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยกริบนะคะ มาดูในส่วนของเบาะตอนที่ สอง กันนะคะ นี่สามารถนั่งได้หลายคนเลยนะคะ ตัวบอดี้ตัวรถนี่บอกเลยว่ากระทัดรัดนะคะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นสายสปอร์ตแบบเรามากๆเลยนะ และสำหรับคันนี้ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ได้รถปี สองพันสิบเก้า ราคาค่าตัว ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ตกผ่อนงวดละ เก้าพัน กว่าบาท หากใครสนใจและอยากเป็นเจ้าของนะคะ อย่าลืมกดติดตามทักแชทค่ะ